อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกมเองละเลงข่าวครับรายการที่จะนำเอาประเด็นฟุตบอลมาขยี้มาขยายมาเขย่ามาพูดคุยและวิเคราะห์ร่วมกับผู้ชมทุกคนนี่นะครับแม่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับไม่มีบอลลีกเตะก็เลยคิดว่าจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าดีมองไปมองมาเฮ้ยอันนี้น่าสนใจครับถึงแม้ว่านักฟุตบอลเนี่ยนะครับจะเป็นหนึ่งในอาชีพที่มีจำนวนน้อยมากๆเมื่อเทียบกับประชากรโลกทั้งหมดหรือเทียบกับจำนวนคนที่เล่นฟุตบอลนะครับมีเพียงแค่อาจจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซะด้วยซ้ำที่ประสบความสำเร็จได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับนักฟุตบอลก็ไม่ใช่โคตรมนุษย์หรืออะไรหรอกครับพวกเขาก็ยังคงเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาเหมือนพวกเรานี่แหละแต่นักฟุตบอลบางคนเนี่ยนะครับเมื่อมีเงินมีเวลาหลายคนก็มีงานอดิเรกสุดแปลกจะมีแค่คนไหนครับและงานอดิเรกอะไรที่ดูแปลกๆและดูไม่น่าจะ match กับหน้าตาเขาเลยเนี่ยเราลองไปฟังกันดูไหมครับคนแรกครับเดวิดแบ็คแฮมครับนี่คือเจ้าพ่อฟรีคิกที่ถึงแม้ปัจจุบันจะเลิกเล่นไปนานแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าก็ยังโลดแล่นอยู่ในวงการลูกหนังรวมถึงวงการบันเทิงอยู่ตลอดเวลาครับปัจจุบันเนี่ยถึงแม้แบ็คแฮมจะไม่ได้มีความสนใจในการไปต่อยอดอาชีพเส้นทางของวงการฟุตบอลด้วยการเป็นโค้ชหรือว่าเรียน license ต่างๆเพื่อได้เป็นผู้จัดการทีมในสักวันหนึ่งเหมือนเพื่อนร่วมรุ่นคนอื่นๆของเขาแต่ว่าเขาเองเนี่ยนะครับยังคงเข้ามาเกี่ยวพันกับวงการฟุตบอลอยู่ตลอดอย่างเช่นปัจจุบันครับที่เป็นเจ้าของสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ครับก่อนหน้านี้ที่ผมได้เกริ่นไปนะครับแบ็คแฮมไม่ได้เกี่ยวข้องกับแค่วงการฟุตบอลครับงานอดิเรกสุดแปลกของแบ็คแฮมให้เดาว่าคืออะไรครับเดาออกไหมฮะเดาไม่ออกมาเฉลยกันครับงานอดิเรกของแบ็คแฮมนั่นนะครับอาจจะดูแหวกแนวนิดนึงครับเขาชอบเล่นกีฬาครับแล้วที่เขาชอบมากๆคือกีฬาฟันดาบครับไม่ใช่ชนช้างนะฟันดาบนะครับแบ็คแฮมชอบกีฬาฟันดาบมากเป็นพิเศษนะครับโดยเขาไปเกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงเพราะว่ามีเพื่อนเป็นดาราฮอลลีวูดอย่างทอมครูซหรือวิลสมิธที่ร่วมเล่นกีฬาฟันดาบด้วยกันอยู่บ่อยๆแถมเจ้าตัวเนี่ยยังได้แสดงหนังเรื่อง King Arthur ซะด้วยเรียกว่าน่าจะทำให้แบ็คแฮมเนี่ยฟินเลยละครับกับการแสดงหนังเรื่องนี้เพราะเขาได้เรียนรู้การฟันดาบนั่นเองครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งงานอดิเรกที่ค่อนข้างที่จะแปลกแหวกแนวเลยกับลุคของแบ็คแฮมครับอีกหนึ่งคนครับที่ถือเป็นอีกหนึ่งไอคอนของวงการลูกหนังโลกครับคริสเตียโน Ronaldo นั่นเองครับนี่คือสุดยอดแข้งที่ยังโลดแล่นอยู่ในปัจจุบันนะครับคริสเตียโนเนี่ยเราทุกคนรู้ดีว่าเขาบ้าคลั่งกับการดูแลร่างกายมากๆรวมถึงการออกกำลังกายให้แบบว่าโอ้โห fit and firm อยู่ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยครับไม่ว่าเขาจะทำงานอดิเรกอะไรโดยเฉพาะถ้าเกี่ยวกับกีฬาเนี่ยเขาคงจะทำได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้การเล่นฟุตบอลแน่นอนเพราะว่าพี่แกเนี่ยเป็นคนเอาจริงเอาจังกับทุกๆอย่างนะครับแต่ว่าแท้จริงแล้วครับงานอดิเรกของ Ronaldo นั้นเรียบง่ายมากครับ Ronaldo มีงานอดิเรกที่เขาชื่นชอบอยู่หนึ่งอย่างครับเขาชื่นชอบการเล่นเกมครับแต่ไม่ใช่การเล่นเกมคอมพิวเตอร์ครับมันคือการเล่นเกมบิงโกครับ <laughs> เขาชอบการเล่นเกมบิงโกเป็นอย่างมากครับโดยบิงโกเนี่ยนะครับเข้ามามีส่วนสำคัญกับชีวิตของ Ronaldo เพราะตอนที่ย้ายจากโปรตุเกสมาอยู่ที่อังกฤษเนี่ยการเรียนรู้ภาษาเป็นสิ่งสำคัญครับและเกมบิงโกเนี่ยมีส่วนช่วยให้เขาค่อยๆเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะเกมบิงโกครับไม่ได้มีคำศัพท์ภาษาอะไรที่ต้องใช้ยากจนเกินไปแต่ก็มากพอที่จะให้เรียนรู้ภาษาในเบื้องต้นได้และเมื่อ Ronaldo เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเขาก็กลายเป็นแฟนตัวยงของบิงโกไปโดยไม่รู้ตัวเลยแหละครับงานอดิเรกของคนต่อมาครับอังเดรอาชาวินสำหรับหนุ่มคนนี้เนี่ยผมว่าเจ๋งและก็แปลกแหวกแนวมากๆครับมันไม่ใช่สิ่งที่ทำกันได้ง่ายๆและต้องอาศัยความชอบรวมถึงพรสวรรค์ความพยายามอะไรหลายๆอย่างรวมกันเลยแหละครับเพราะว่าอังเดร อาชวินเนี่ยนะครับเขามีงานอดิเรกที่ชอบมากๆนั่นคือการเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ครับออกแบบเสื้อผ้านั่นเองครับไม่แน่นะครับว่าถ้าอาชวินไม่ได้เล่นฟุตบอลการทำงานด้านแฟชั่นอาจเป็นอาชีพที่เขายึดเป็นหลักเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าเขามีดีกรีถึงขั้นจบปริญญาสาขาการออกแบบแฟชั่นเลยนะครับและรู้ไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของการเรียนแฟชั่นดีไซน์หรือว่ามาเรียนออกแบบเสื้อผ้าของอาชวินเนี่ยมันมีเหตุผลมาจากอะไรเหตุผลนี้แบบสุดติ่งครับเหตุผลก็คือเพราะเขาคิดว่าจะมีสาวๆน่ารักเรียนอยู่เพียบครับ <laughs> เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ไว้กับ Daily Mail นะครับซึ่งก็พอทำไปทำมาเนี่ยจากสาวๆน่ารักเนี่ยกลายเป็นว่าเขาดู happy แล้วก็มีความสุขกับการได้ออกแบบเสื้อผ้าและทำงานเกี่ยวกับวงการแฟชั่นมากๆเลยครับเป็นไงฮะพี่อังเดรชวินนี่ผมฟังมาสามคนผมว่าอังเดรชวินนี่ไอดอลผมสุดแล้วนะครับไปเรียนแฟชั่นเพราะอยากเจอหญิงฮะสุดๆเลยเอาล่ะอีกหนึ่งรายครับอีวานเปเรซิชคำเปรียบเปรยที่ง่ายที่สุดของนักเตะคนนี้ครับมันมีคำพูดอยู่ว่าจะมีนักเตะสักกี่คนที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศในการเล่นกีฬาถึงสองประเภทครับมันยากมากเลยนะครับที่หนึ่งคนจะเล่นกีฬาสองชนิดเก่งมากๆครับถึงขนาดที่สามารถเป็นตัวแทนระดับประเทศได้ทั้งสองกีฬาและถึงแม้ประเทศของคุณจะเล็กแค่ไหนก็ตามครับแต่ว่าเปเรซิชทำได้ครับเดิมทีเราทุกคนรู้จักเปเรซิชในฐานะนักฟุตบอลนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งบทบาทคือเปเรซิชชื่นชอบการเล่นวอลเลย์บอลชายหาดมากๆครับเขาเริ่มเล่นวอลเลย์บอลชายหาดตั้งแต่อายุสิบขวบและเปเรซิชเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขามักจะฝึกซ้อมทุกๆซัมเมอร์กับเพื่อนๆอยู่ตลอดครับสำหรับเปเรซิชนี่ผมว่าจะเรียกว่างานอดิเรกได้ไหมอาจจะไม่แน่ใจครับเพราะว่าเขาดูจะจริงจังกับการเล่นวอลเลย์บอลชายหาดมากนะครับแล้วก็ทำออกมาได้ดีจนสามารถเป็นตัวแทนระดับชาติได้เลยเรียกว่าเป็น passion ที่เปี่ยมล้นมากๆนะครับเป็นตัวแทนให้กับทีมชาติโครเอเชียได้ทั้งฟุตบอลและวอลเลย์บอลชายหาดแบบนี้เนี่ยไม่เรียกว่างานอดิเรกแล้วมั้งครับ <laughs> คนสุดท้ายผมว่าคนนี้หลายคนรู้ครับเขาคนนั้นก็คือปีเตอร์เช็คครับแทบไม่ต้องเดาเลยครับผู้ชื่อปีเตอร์เช็คทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่างานอดิเรกของปีเตอร์เช็คคืออะไรเช็คเนี่ยชอบเล่นดนตรีมากๆและสิ่งหนึ่งที่เขาชอบมากที่สุดครับเขาชอบจนถึงขั้นอัดลง YouTube แบบจริงจังเลยหลายคนอาจคิดว่าเช็คเนี่ยตีกลองมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าดูจากฝีมือในการเล่นตอนที่อัดลง YouTube แล้วเนี่ยมันดูเก่งมากๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเช็คเนี่ยมาเริ่มหัดตีกลองตอนอายุเกือบๆสามสิบต่างหากนะครับเช็คสารภาพนะครับว่ามาเริ่มหัดตีกลองตอนปี สองพันสิบเอ็ด โดยได้แรงบันดาลใจจากเกม Guitar Hero ที่เล่นร่วมกับเพื่อนครับแล้วได้ตีกลองของเกมจึงหันมาตีกลองจริงจังรู้สึกว่าสนุกดีครับและเขาก็ยอมรับว่าการตีกลองมีส่วนช่วยให้เขากลายเป็นผู้รักษาประตูที่ดีขึ้นด้วยเพราะมันช่วยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตากับมือและการแยกประสาทสัมผัสกับการประสานงานของมือกับตาและเขายังบอกอีกว่าการซ้อมกลองเปรียบเสมือนการฝึกฟุตบอลรูปแบบใหม่ของเขาครับนี่เป็นงานอดิเรกที่ช่วยผ่อนคลายได้ความสนุกแถมยังส่งเสริมให้เขากลายเป็นนักฟุตบอลที่เก่งขึ้นอีกด้วยเรียกว่าประโยชน์สองเด้งเลยทีเดียวนะครับและปัจจุบันเนี่ยนะครับในเมื่อเขาไม่ได้ลงเล่นฟุตบอลอาชีพเป็นหลักแล้วเนี่ยเช็คคงมีเวลาซ้อมตีกลองเยอะขึ้นบานเลยแหละครับอันจริงแล้วมันยังมีอีกหลายคนที่มีงานอดิเรกเจ๋งๆแปลกๆอย่างเช่นกิ๊กที่ชื่นชอบการเล่นโยคะหรือไมเคิลโอเว่นที่ชื่นชอบการเลี้ยงม้าแต่จะให้เอามาเล่าทุกคนเลยก็คงไม่ไหวครับถ้าเพื่อนๆคิดงานอดิเรกของนักเตะคนไหนเจ๋งๆออกอีกเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับส่วนใครอยากฟัง part สองเนี่ยผมขอดูก่อนว่า part แรกเนี่ยมีคนดูเยอะขนาดไหนขอยอดกดไลค์สัก สองพันห้าร้อย ไลค์ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับอย่าลืมกลับมาติดตามเกมในละเลงข่าวได้ใหม่ทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงเย็นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อร่อยติดขอบ ชอบชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ